สวัสดีครับผมตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับอันนี้ Mavic Air 2 นะครับชุด combo นะครับก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่า ในบล็อกเนี่ยใน in the box เนี่ยในกล่องมันเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ชุด combo นะครับมาดูกันเลย นะครับแกะกล่องดูกันอันนี้แกะจากข้างล่างนะ ครับว่าอุปกรณ์ภายในมีอะไรกันบ้างนะครับ ชุด combo เราก็จะ มี อุปกรณ์ครบๆอยู่แล้วนะครับจริงๆนะหน้ากล่องมันก็มีบอกแหละเนี่ยเห็นอยู่แล้วมีอะไรบ้างนะครับแต่อยากทำคลิปแกะกล่องให้ดู ว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาก็เป็นกระเป๋านะครับนี่กระเป๋าสวยงามนะครับสกรีน DJI Mavic Mini นะครับ เอ้ยโทษ DJI Mavic เฉยๆติด Mini อีกเพราะมันเป็น Air 2 แต่มันไม่เขียน Air 2 นะมันเขียนแค่ DJI Mavic เฉยๆนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋า ลำอยู่ในกระเป๋านี้นะครับ กล่องนี้ก็เป็น แมนนวลนะครับกับใบพัด นะครับ ใบพัดก็มี นะครับ มีให้ แยกมานะครับ หมุนทวนเข็มก็ตามเข็มนะครับ มีให้12ใบนะครับ12ใบ3ชุดนะครับเพราะว่าชุดหนึ่งก็ใช้4ใบนะครับมีอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นแมนนวล นะครับคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เก็บไปก่อน เราจะมาดู ในกระเป๋ากันมีอะไรบ้าง นะครับ กระเป๋าแกะมา เป็นเปิดเฉียงๆนะ เปิดอย่างนี้ นะครับนี่ ก็ดีไซน์สวยงาม ตัวลำนะครับอันนี้คือตัวลำ ดึงออกมานะครับนี่มีโฟมกันใบพัดมาให้ตัวลำแบตติดตัวลำ1ก้อนนะครับ อันนี้เป็น รีโมทนี่รีโมทนะครับแกะให้ดูรีโมทกัน รีโมท นี่รีโมทนะครับ ปุ่มปรับโหมดก็อยู่ข้างหน้านะครับ tripod mode normal sport นะครับ อันนี้ก็เป็น แบตเตอรี่ที่เปิด รีโมทนะครับไม่ใช่แบตเตอรี่ เช็คไฟนะครับก็2เม็ด นะครับกระพริบดวงที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิด Return to Home จอยบังคับอันนี้เลยนี่นะครับ เป็น ที่หนีบโทรศัพท์นะครับหนีบระหว่างบนนี้นะครับ อันนี้เป็นเสาอากาศในตัวนะครับเป็นเสาอากาศในตัวอยู่ในนี้เสร็จนะครับก็ตัว สายนี่ครับสายที่เสียบมาให้นะครับเสียบกับมือถือเป็น Lightning นะของ iPhone นะครับ มีในกล่องก็มีสายให้อีกนะครับทั้ง Micro USB แล้วก็ Type C นะครับ อันนี้คือตัวรีโมทของมันนะฮะ ต่อไปก็ อันนี้คือ hub charge นะครับ hub charge ชาร์จได้3ก้อนนะครับ นี่ hub charge ของเขา นะครับก็เอาตัวอะแดปเตอร์มาเสียบตรงนี้เป็น hub charge ถ้าคนใช้ DJI ทุกรุ่นก็จะรู้จักตัว hub charge มันนะครับก็คือมันชาร์จได้ ทีละก้อนนะเสียบ3ก้อนชาร์จทีละก้อน แต่มันไม่ต้องมาคอยดึงออกไงมันไม่ชาร์จพร้อมกัน3ก้อนนะก็คือชาร์จทีละก้อนนะครับแต่ถ้าเสียบทิ้งไว้ก็ชาร์จไล่เต็มมาให้ครบจน3ก้อนนะครับ อันนี้ข้างในนะครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่ ก้อนที่2นะครับก้อนที่1อยู่ที่ลำ แล้วก็ แบตเตอรี่ ก้อนที่2ไอ้ก้อนที่3นะครับก้อนที่3อยู่นี่ นะฮะ อันนี้ก็เป็น อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ นะครับ ปลั๊กไฟ นะฮะ นี่ชุดนี้หมดแล้วนะครับ ยังขาดอะไรไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะมี ND filter มาให้ด้วยนะครับ ND filter นะครับ อยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือ ND filter นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้คือสายต่อมือถือนะครับก็จะมีทั้งตัว Micro USB แล้วก็ Type C นะครับหัวเสียบตอนนี้นะครับ ฝั่งรีโมทเนี่ย จะเป็น Type C หมดแล้วนะครับหัวเสียบปลั๊ก กับรีโมทนี่เป็น Type C หมดแล้วนะครับหัวเสียบฝั่งนี้นะครับเสียบปลั๊กชาร์จก็เป็น Type C แล้วนะครับนะฮะ เมื่อกี้เราบอกถึงอะไรนะ อันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์แปลงเป็น power bank นะครับ ก็มีให้ในทุกรุ่นนะครับสำหรับชุด combo นะครับ เมื่อมือถือไปแบตหมดนะครับหรือว่ารีโมทแบตหมดก็แปลงแบตเตอรี่มันมานะครับ ออกเป็นเนี่ยครับออกเป็น USB 2 พอร์ตนะครับสเปคก็ออกเป็น 2 แอมป์นะครับ output ออกเป็น 2 แอมป์นะครับ นี่ชาร์จมือถือได้ชาร์จตัวรีโมทก็ได้นะครับ อันนี้คือ ND filter นะครับ เป็นรุ่นเดียวนะที่ DJI ให้ ND มาให้ในชุดเซ็ต combo นะครับธรรมดาต้องซื้อเพิ่มนะอันนี้มีมาให้เลยนะครับดู งานสวยด้วยนะครับ นะฮะนี่ ND filter นะครับมีให้ทั้งเบอร์ 16 นะครับเห็นหรือเปล่าเบอร์ 16 64 แล้วมากสุดคือ 256 นะครับ ND filter บางคนถามว่าทำอะไรนะครับก็ลดไว้ลดแสงเข้ากล้องนะครับทำให้ shutter speed มันช้าลงในตอนที่ถ่ายที่แสงจ้าๆนะครับ นี่ ใส่ข้างหน้าได้นะครับเป็นรุ่นเดียวที่มีมาให้นะครับ จะเห็นว่ามี ND filter มาให้นะครับ แต่อุปกรณ์อันนึงที่ไม่มีให้ในตัวนี้ก็คือ car charger นะครับที่เสียบกับที่จุดบุหรี่รถไม่มีให้นะครับ ธรรมดาจะให้ในคอชุด combo ทั้ง Mavic Air ตัวเก่าก็จะให้นะครับ อันนี้ไม่มีแต่มี ND filter ให้มาแทนนะครับ นี่ มาแกะดูตัวลำหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมครับตัวลำนะครับทำอะไรแล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมเอาโฟมออกก่อน ก็ต้องปลดที่ล็อกกล้องออกก่อนนะครับเผลอๆไปเปิดลำนะนี่ที่ล็อกกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแกะตรงนี้ออกก่อน นะครับบางคนเผลอลืมเอาออกแล้วไปเปิดลำกล้องมัน calibrate ไม่ได้นะครับ บางทีอาจถึงขั้นมอเตอร์ gimbal เสียได้เลยนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง แป๊บหนึ่ง อันนี้ใช้ไปแกะออกได้นะ เอาออกก็กดลงไปแค่นี้ นี่เห็นไหมครับ ที่ล็อกกล้องออกมาแล้วนี่ ตัว gimbal นะครับคนบอกหน้าตาเหมือนเจ้า Osmo Pocket นะฮะก็กล้องตัวนี้ก็สเปคก็คือถ่ายภาพนิ่งได้ถึง 12 ถึง 48 ล้านนะครับ 12 ล้านหรือ 48 ล้านนะครับ 4K ได้ถึง 60 frame rate นะครับ ตัวนี้นะฮะ เอานี่ก็กลางขาก็กลางอย่างนี้กลางเหมือนกันหมดครับนะฮะ กลางข้างแล้วก็ลงล่างนะครับ ถอดแบตกดข้างๆครับนี่นะครับแบตเตอรี่ทุกก้อนแกะกล่องมาไม่ต้องตกใจนะครับ กดไม่ติดนะครับ เข้าโหมด hibernate อยู่นะครับ ต้องมาชาร์จครั้งแรกก่อนถึงจะกดติด แต่เวลาใช้ไปแล้วนะครับทำงานไปแล้วเหลือชาร์จ เหลือใช้เสร็จปุ๊บกดต้องติดนะครับ จะเป็นขีด2ขีดก็ต้องติดนะครับนะฮะ ตัวแบตเตอรี่ อันนี้นี่ข้างหน้าก็มีเซ็นเซอร์นะครับ มีไฟนะครับ เหมือนเจ้า Mavic 2 เลย มีไฟ มีเซ็นเซอร์ vision ให้นะครับ เซ็นเซอร์ข้างหลังมีนะครับ ข้างหน้ามีนะครับ ครับขาดข้างๆกับข้างบนที่จะอยู่ในรุ่นพี่ Mavic 2 เท่านั้นนะครับ วัสดุอุปกรณ์ผมดูแล้ว สวยงาม ดูดี ดูดีแน่นแน่นหนาดีนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นพี่แล้ว Mavic 2 ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ จะไม่ดู ผมว่าดูวัสดุดูดีกว่าเจ้า Mavic Mini ก็น่าจะใช่แหละครับ ราคามันสูงกว่านะครับนี่ ดูเนี่ยลงล็อกโอเคนะครับ เนี่ยนะครับล็อกโอเค งานดูดี นะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าถ่ายอะไร <laughs> ก็ unbox มาให้ดูครับว่าในกล่องชุด combo นี่มีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตนะครับ ทั้งตัวลำแล้วก็ตัวรีโมทนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการชาร์จแบตกันครับว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ มาดูวิธีการชาร์จกันนะครับ ก็ไหนก็ชาร์จแล้วก็ถ่ายไปหน่อยแต่จริงวิธีการชาร์จก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้มี นี่ครับปลั๊กไฟ แล้วต้องมีไฟด้วยนะ มีไฟชาร์จไม่ได้ ผามพาม สายนะครับ USB Type C นะครับ มีให้ในกล่องนะครับ เสียบไปที่ตูดรีโมท Type C ดีอย่างนะครับ เหมือนของ iPhone นะ เหมือนของ Lightning นะ มันไม่มีฝั่ง ไหนก็ได้ นะครับ ไม่เหมือน Micro USB จะมีฝั่งบังคับนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พร้อม hub ชาร์จนะครับ ตัวอะแดปเตอร์สายไฟก็มีให้ในชุดนะครับ อันนี้สายไฟเข้าไฟบ้านนะครับ อันนี้ มาที่แบตเตอรี่ อันนี้ตัว USB จ่ายไฟออกมาที่ ชาร์จรีโมทได้นะครับ เอาไปชาร์จมือถือก็ได้นะครับ ออก 5 โวลต์นะครับ ส่วนเจ้าตัวแบตเตอรี่ก็มีทั้ง 3 ก้อน ก็ ถ้าใช้ hub ชาร์จก็ใส่ 3 ก้อนไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จก้อนเดียวนะครับ ก็ เอา แบตเตอรี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ ผมจะไม่เสียบแล้วกัน เพราะ ครั้งแรกจะกระตุ้นทีเดียวไปเลยนะครับ ก็ชาร์จก้อนเดียวก็เสียบโดยอะแดปเตอร์เข้าตรงไปเลย นะครับสำหรับคนที่ ซื้อชุดซิงเกิลนะครับ ก็มีแค่อะแดปเตอร์ hub ชาร์จไม่มีนะครับ มันมีเหลี่ยมของมันนะเห็นไหม เป็นมุมหักตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยมุมเบ้าตรงนี้เสียบให้ถูกครับ ถ้าเสียบอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่เข้านะครับเนี่ยเข้าฝั่งนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ไม่เข้านะครับ ปึ๊บนะครับ ชาร์จหนึ่งก้อนก็เสียบเข้าไปนะครับ ไฟก็จะวิ่งนะครับ1ดวง2ดวง3ดวง4ดวงเต็มคือดับหมดนะครับ ไปที่ hub ชาร์จคราวนี้เรามี3ก้อนใช่ไหมเราก็เสียบ hub เข้าไป เสียบไปที่ hub 1นะครับ 2 3โอ้ยหลุด1ของ3นี่แทนที่จะนี่เข้าแบตเตอรี่ทีละก้อนใช่ไหมเราก็มาเข้าที่ hub ซะ โป๊ะ นะครับ ส่วนตัว รีโมทนะครับ กดเช็คไฟ เหลือ2ขีดกับพริบตรงที่3นะครับก็เหลือประมาณ 50-60% นะชาร์จไปด้วยเลยนะครับ เสียบเข้าไป แค่นี้อันนี้เสียบที่ปลั๊ก หล่อ เห็นไหมครับ ไฟตัวรีโมทวิ่งแล้วนะครับ รอที่ hub ชาร์จก่อนนะครับ มันจะคำนวณนะครับ ว่าก้อนไหนที่มันจะชาร์จก่อนนะครับ เห็นไหมก้อนนี้ชาร์จแล้วกระพริบแล้ว1 2 1 2นะครับ ที่เหลือก็ยังไม่ชาร์จนะครับ ก็จะไม่มีไฟขึ้น ถ้าก้อนนี้เต็มเสร็จปุ๊บก็จะไล่มาที่ก้อนต่อไป อาจจะไม่ใช่ก้อนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นก้อนนี้ก็ได้นะครับคำนวณเองนะครับ มันจะคำนวณเองนะครับ ว่าก้อนไหนชาร์จก่อนชาร์จหลังนะครับ แค่นี้เองในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผม ชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำคลิป วิธีการเปิดการใช้งานครั้งแรก แล้วก็วิธีการ ตั้งค่าต่างๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สนใจสอบถามนะครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับ 0814886477 ครับ พวกนี้ มีขายนะครับ ผมประกันศูนย์เหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ นี่เมื่อกี้ก่อนจบคลิปเจออีกคู่หนึ่ง นะครับ นี่ แต่ก็มีอะไหล่ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ สติ๊ก นะครับ คู่หนึ่งอันนี้อีกคู่หนึ่งอันนี้คือ spare part โอเคเรียบร้อย ครบ